ดีครับผม ผมไร้นามเกมเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง อยากลองทำ YouTube ดูนะครับ การทำ YouTube มันก็ ไม่ยาก ไม่ยากนะ ในตอนนี้ผมว่าไม่ยากแต่มันใช้เวลานาน แล้วก็เก็บรายละเอียดอะไรพวกนี้ที่ผมเข้าใจนะ เมื่อก่อนผมแบบ <laughs> ลุยๆเลยก็คือแบบ ตัด อัดเสร็จปุ๊บ เอา intro มาใส่ปุ่ม เมื่อก่อนผมเคยตั้ง channel ว่า God Sand นะครับผม แต่มันก็ล่มอยู่ดี <laughs> มาสร้าง channel นี้ใหม่ก็คือไร้นามเกมนะครับ ทำไมผมถึงอยากทำ YouTube ครับหนึ่งเลยครับ LLY Live ครับผม ผมอยากเล่นเกม LLY Live แล้วก็อยากทำ YouTube ไปด้วย อยากเริ่มเกมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่มันจะมาครับ ทำไมครับ เพราะผม นอนบนที่นอนครับ แล้วหลับตา ผมก็คิดไปเรื่อยเปื่อย แต่ผมก็คิดว่าการทำ YouTube อะ น่าสนมาก ทั้งได้เงิน ทั้งได้เพื่อน สังคม นะครับ แล้วก็ได้การฝึกพูดด้วย มันก็ ไม่มีอะไรมากหรอก แต่คุณต้องมีความกล้าเท่านั้นแหละ กล้าแสดงออก ใช่ ต้องกล้าแสดงออก เหมือนผม กล้าแสดงออกและหน้าด้าน <laughs> หน้าด้าน <laughs> very good
FBI, open up!
ผมก็หน้าด้านแล้วกวนตีนเก่งนะครับ ระวังไว้ด้วยครับ คนที่จะมาคุยกับผมอะ แต่ผมก็ ถ้าผมพูดดีๆเป็นไหมเป็นครับ แล้ว สมมุติว่า คนดูอะอยากทำ YouTube ทำได้ไหม ทำได้ครับ แต่คุณต้อง มีแอป และคอนเทนต์และแรงบันดาลใจครับ อย่างเช่นผมได้แรงบันดาลใจจาก DX Channel ครับผม พี่น้องอาร์มนะครับ โอ้โห ผมก็ขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็พี่ป๊อตครับผม นี่แหละครับ พี่ป๊อตผมก็เห็นพี่แกเขาเพิ่งทำ YouTube เหมือนกันนะ แล้วก็อยากลองทำพี่แกตามพี่แกมั่ง แต่ผม ทำในมือถือ ผมไม่ได้ทำบนโน้ตบุ๊ก ผมอาจจะไม่ได้ละเอียดถึงขนาดนั้น และผมมีความขี้เกียจในเวลาเดียวกัน <laughs> ทุกคนมีความขี้เกียจนะครับ การทำ YouTube ก็เป็นงานอดิเรกก็ได้นะ เอาจริงๆเป็นงานอดิเรก เป็นงานเสริมได้รายได้หลักเสริม แต่คุณต้องมีความพยายามในตัวเอง และกล้าแสดงออกมันออกมา อ่ะ แล้วคิดยังไงอยากช่องนี้ชื่อพอช่อง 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 ผมอะครับคอมเมนต์ด้วยนะไร้นามเกมอะหนึ่งเลยทำไมผมคิดชื่อว่าไร้นามเกมหนึ่งครับผมเข้าไป Discord นะครับผม เข้า Discord ปุ๊บ ผมชอบใช้ชื่อว่า แซนครับ แซนจากเกม Undertale ครับแซน Skeleton ครับผมชอบตัวละครนั้นเพราะมันเก่งเท่และเป็นแบบสไตล์แบบผมเลยขี้เกียจ <laughs> ใช่ขี้เกียจ แล้วก็ผมก็ชอบมะเขือเทศซอสมะเขือเทศนะ ซอสพริกก็กินได้นะ แล้วก็ ชื่อที่สองผมก็คือ Demon of Sand ครับDemon of Sand ตอนนั้นผมก็ อยู่ม.1 ตอนนั้นผมอยู่ม.1 ตอนนี้ก็เดาๆกันนะผมอยู่ตอนไหน แล้วผมก็ คิดว่า เข้าไปห้องพูดคุยดีกว่าไปพูดคุยไปคุยกับเพื่อนอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเกม ROV เกมอะไรนะเกมอะไรอีกวะLLY เมื่อไหร่มันจะมา แล้วก็พูดหลายเรื่องอยู่นะชีวิตประจำวันหมดเลยครับ แล้วก็ มันจะมีคน ถามชื่อผมว่าชื่ออะไรเหรอครับชื่ออะไรเหรอครับ ผมก็ตอบไปว่า ชื่อ Demon of Sand ครับผมโอ้ยทำไม ขี้เกียจเยอะจังเรียกว่ามอนได้ไหมไอมอนไอมอน กูอยากตบกระบาลเบิร์กกะโหลกอย่างแล้วผมก็คิดว่า ชื่อมอนก็ดีนะ ง่ายด้วยพยางค์เดียวด้วย ผมก็เลยใช้ชื่อนั้นครับมอน วงเล็บข้างหน้าชื่อว่ามอนครับวงเล็บ กรอบสี่เหลี่ยมๆอ่ะวงเล็บว่ามอน แล้วก็ ผมก็เข้าไปครับ เข้าไปก็คุยผมชื่อม่อนนะ มาเอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน ตอนก่อนที่จะเข้าตอนนั้นอ่ะก่อนที่ท่านชื่อว่าม่อนอ่ะผมเคยหายจาก Discord ไปประมาณสัก 3-4 เดือนครับหนึ่งเลยครับ สอบครับ <laughs> สอบ โอเน็ตอะไรพวกนี้เยอะแยะครับเรียนรู้แล้วก็หาที่เรียนต่อไปด้วย ผมก็เลยไม่ว่างเข้า Discord ถ้าเข้าก็เข้ามาประมาณคันครับเพื่อมาหาความรู้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนนิดหน่อยแล้วก็กลับไปอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ครับ เปล่าหรอกกูโดนพ่อแม่ให้อ่านหนังสืออะ <laughs> โอเค เข้าเรื่องต่อนะ เข้าไปปุ๊บ มีคน ตั้งชื่อว่าม่อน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 ใช่ปะแล้วผมตอนนั้นอะผมอยู่ในดิสหาคู่ แล้วมันมีคนนึงอะที่มันชื่อว่าลุงสภา ลุงสภานะอย่าจับผมนะครับผมไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้เขาชื่อแบบนั้นนะครับอย่าเอาเรื่องผมนะครับ
FBI, open up!
โอเคต่อนะแล้วก็มันจะมีลุงไนท์ลุงไนท์ใช่ลุงไนท์ <laughs> ช่องหนึ่งอะลุงไนท์อะ <laughs> ผมก็เลยเอาลุงมามั่งดีกว่าไหม กูไม่แก่กูยังเด็กอยู่แต่กูอยากแก่ <laughs> ก็เลยชื่อว่าลุงม่อน เข้าไปปุ๊บเข้าดิสไปปุ๊บผมก็เห็นแจ็คกี้ อยู่ เล่น Facebook ดีๆก็เจอคลิปแจ็คกี้ครับสไตล์ กินสไตล์มะม่วงสไตล์แจ็คกี้ ผมก็เลยเข้าไปใน Discord แล้วบอกว่าสวัสดีครับพี่น้องกินมะม่วงสไตล์ลุงม่อนไหมพี่น้อง เข้าไปแบบนั้นแล้วมันก็ฮากัน ในห้องนั้นมันก็ฮาแล้วผมก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยแล้วก็มีคนรู้จักผมแล้วก็ผมกวนตีนเก่งไหมเก่งเว้ยเก่งมากอย่างเช่นแบบ อ่ะเดี๋ยวให้หนึ่ง อย่างเช่น พี่ครับพี่ครับพี่สาวครับพี่สาวครับทำไมพี่หน้าเหมือนผู้ชายจังเลยครับ ทำไมเหรอคะ หน้าพี่ไม่เหมือนเลยนะหน้าพี่ก็ออกเป็นผู้หญิงออก หน้าอกครับ <laughs> แล้วก็โดนด่าครับแล้วก็ออกเลยครับ <laughs> กวนตีนเก่งกวนตีนเก่งกวนตีนเก่ง อ่ะ ผมก็มีแค่นี้แหละ อยากลองทำ YouTube ไหมทำได้ไหมทำได้เธอไม่ยากเลยก็แค่มีความพยายามครับในการค้นหาอะไรพวกนี้แล้วก็จะมี อะไรพวกนี้อีกไม่รู้ ว่า อีกอย่างหนึ่งถึงจะ ดังหนึ่งเลย มึงไม่ต้องแบบตัดต่อเก่งเว้ย มึงก็แค่แบบ มีมุกฮาคุยกับเพื่อนได้แล้วอัดคลิปแล้วมีเสียงเพื่อนก็คุยอ่ะอันนั้นนะสุดกว่าแล้วก็มีเพื่อนด้วยแชร์ อันนั้นแหละมิตรภาพของมึงเว้ยมันคือคลิปแรกของมึงที่เป็นมิตรภาพของมึงที่ดูเว้ยนั่นแหละดีนะดีดีดีอย่าอายอย่าอาย ตอนแรกกูอายนะอัดคลิปแรกอ่ะ ตอนนั้นนะก็เล่น RV ก็อายนะลงคลิปอะ ลงคลิปแบบ อะ แต่ผมก็ ถึงจุดนั้นมาแล้วตอนนี้ผมก็มาตั้ง channel ใหม่ก็คือไร้นามเกมก็เป็น channel ที่เล่นเกม LOR แล้วก็รอเกม LL Wild Rift อยู่ กรุณารอด้วยนะครับ รอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมก็อยากจะเล่นนะ อาจจะมาเมือนเดือนหน้าก็ได้ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้ครับพรุ่งนี้ก็เห็น พี่ป๊อตก็ได้เข้าร่วม test beta ของ LR ป่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูคลิป นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์พี่แกเขาไว้อย่าไปดูกันนะโฆษณาช่องแกด้วย <laughs> โอเคน่าจะพอหนำใจคุยกันไปเรื่อยแล้วอ่ะกี่นาทีแล้ววะโอ้8 นาทีเองอ่ะคุยต่อได้ คิด อยากรู้จริงๆว่าจะทำ Q&A ได้หรือเปล่า อยากลองทำ Q&A นะ แต่ไม่รู้คลิปนี้จะมีคนดูเยอะหรือเปล่า แต่ผมก็อยากให้คนดูมีเยอะนะ เอาจริงๆผมอยากให้มีเยอะ แล้วก็ อยากให้คนดูนั้นช่วยแชร์ให้คนอื่นดู แล้วก็ คลิปวิดีโอพวกนี้มันทำได้นะ แล้วก็มันสามารถสร้างมิตรภาพได้ง่ายๆเลยนะ อย่างเช่นคุณทะเลาะกับเพื่อนอยู่อะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบดูคลิปผมแล้วก็แบบ มันก็ดูดีนะทำไมคนพูดในคลิปนี่มันเออจังวะกูมีปัญหาอะไรปะแต่ท่อเอาไปดูแล้วให้เพื่อนดูแล้วก็ขำแล้วก็แบบ คอมเมนต์อะไรพวกนี้สื่อสารกันมันดี แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่4และคลิปที่4ครับ มันมีคลิป LL 2 คลิปแล้วก็คลิปฉลอง20 ซับตอนนี้ก็มี25ซับแล้วคลิปนี้ก็ไม่ขอไลค์ดีกว่า ขอความกรุณาของทุกคน ให้ไลค์ผมมากกว่า มันก็เหมือนช่องกับแบร์ฮัก <laughs> กูเปรียบเทียบไปเรื่อยเลย <laughs> โอเคมันก็เหมือนกับช่องแบร์ฮักเขาไม่ขอไลค์แต่เขา จะให้ เขาจะอยากให้ผู้ชม กดไลค์หรือไม่กดก็ได้ dislike ก็ดี <laughs> อย่าลืมนะครับ ช่องผมก็เป็นช่องแบบ เพิ่งทำอย่า ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดแล้วก็ไม่สนุกหรืออะไรก็ขอ ประทานโทษด้วยนะ แล้วก็ผมไปแชร์ใน Facebook นะ ใน หลายหลายอันอยู่นะ <laughs> แชร์ในกลุ่มหลายอันอยู่ แล้วผมก็ไปเจอพี่คนนึงพี่คนนั้นบอกว่าดีนะ คลิปดีแต่ อย่าเปิดคลิป ถ้าเปิดคลิปแล้วเปิดแค่รอบเดียว แล้วก็อย่าพูดว่า เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยไม่ได้ มันจะแบบแล้วก็พูดให้ตลกขึ้นให้มีความฮาอะไรพวกนี้ ผมก็ได้เรียนรู้จากพี่เขานะผมคุณพี่เขามากเลยนะเดี๋ยวขึ้น Facebook พี่แกเขาได้ปะ น่าจะขึ้น Facebook พี่แกเขาได้นะ <laughs> อย่าไปขอเขาก่อนอย่าไปขอเขา แล้วก็ อยากให้ท่านผู้ชมแบบ ดูคลิปกันเยอะๆแล้วก็ ใช้วิจารณญาณ <laughs> ลิ้นกูพัน วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คุณจะได้ความรู้หรือสาระอะไรไม่มีก็ ดูไปดูไปดูไปเพลินเพลินเพลิน ผมแค่มาฝึกครับ ถ้าช่องนี้ดังจริงอ่ะ ผมนี่สุดสุดจริงๆนะ ผมแบบ ผมแบบกราบเลยอะกราบเลย กราบจริงๆกราบงามๆแล้วก็ ขอบคุณคนที่กดไลค์แล้วคนมาดูคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะอ่ะกี่นาทีละ12นาทีแล้วยัง12นาทีแล้ว อยากคุยยาวกว่านี้นะแต่ การคุยของกูนั้น <laughs> ต้องตัดคลิปด้วยไงปัญหา โอเคเดี๋ยวก็ต้อง แบบยังไงขออีกสัก3นาที4นาทีหน่อยแล้วกันเนอะ อ่ะพูดอีกรอบหนึ่งอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย <laughs> สุดท้ายกูก็พูดอ่ะ <laughs> ในเมื่อกี้กูพูดว่าอะไรเมื่อกี้กูบอกว่า ให้ตาม ให้ท่านผู้ชมอ่ะ กดไลค์ตามต้องการหรือ dislike ก็ได้ตามบาย <laughs> นึกมาขอไลค์อ่ะ ไม่ไงคลิปแรกอ่ะ EP 1อ่ะของ LL อ่ะ กูขอว่าไงว่าขอสัก20ไลค์เว้ยแต่กูเสือกได้อะไรเว้ยแต่แค่10ไลค์11ไลค์ ตอนนั้นผมก็คิดเว้ยผมก็กลับมาคิดเว้ยถ้าขอยอดไลค์แล้วมันจะได้เหรอ ผมว่ามันไม่ดีมากกว่า ผมคิด เข้าไปเว้ยแล้วก็นึกถึงแบร์ฮักเว้ย ใช่แบร์ฮักเคยบอกไว้ว่า เอ้ยไม่ใช่สิพี่การหรือพี่สารวะเคยบอกไว้ว่า คลิป คนดูคลิปเราอะเราไม่เคยขอ ยอดไลค์ แต่เราอยากแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่น ใช่แบบนี้แหละถ้าจำไม่ผิดอ่ะคุณก็แชร์ประสบการณ์ผมก็มาแชร์ประสบการณ์เหมือนแบร์ฮักเหมือนกันนะเนอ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 ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่นไปเรื่อยมั้ง กูจะตั้งชื่อคลิปอะไรดี ยังไงดี อ่ะเดี๋ยวก็รู้เองเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ อะไรยากสุด ผมว่าการทำ YouTube อะอะไรยากสุดมันก็คือการตั้งชื่อ คลิป มันยากมากอะ เฮ้ยยากสุดนะเอาจริงยากนะ ถ้าคุณทำ อย่างเช่นเล่นเกมRV แต่คุณคิดว่า คุณจะเล่น อะไรวะ จะเล่นเซลฟิตเล่นเซลฟิตแต่เสือกไปเล่นตัวละครใหม่ <laughs> ตัวละครใหม่จะคิดลาวิวอะไรเงี้ย แล้วคิดคอนเทนต์แรกอะแล้วเอามาผสมกันอะ มันอาจจะได้หรือไม่ได้อาจจะดีหรือเจ๊งอยู่สองอย่าง <laughs> โอเค แต่ผมก็คิดว่าการทำ YouTube นั้น ไม่ยากถ้าคุณมีความพยายาม และเชื่อใจในตนเองมีความกล้า ในการพูด และการแสดงออก คุณไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะ อ่ะ ถ้ามีเพื่อนหัวเราะเขาหัวเราะคลิปเรา อย่างเช่นช่องอื่น อย่างเช่นช่องฮาเกตเขาก็หัวเราะดูคลิปตัวเองเขาก็หัวเราะเหมือนกัน นั่นแหละ คือการสร้าง เสียงหัวเราะได้ดี เราดูแล้วตลก ตลก เราไปส่งให้เพื่อนดูแล้วเพื่อนตลกเราก็ดีใจ ผมก็คิดแบบนั้น อ่ะ พูดถึงขนาดนี้ เราปิดคลิปกันดีกว่า จะ14นาทีละ เอ้ย ไม่สิ จะ15นาทีละ อ่ะ เราปิดคลิปกันดีกว่าเนอะ เรา ไม่อยากให้คลิปมันยาว ขี้เกียจตัดอ่ะ <laughs> อยากดูคลิปก็คอมเมนต์ด้วยนะ จริงด้วย คอมเมนต์ที่แล้วก็จะมีคนขอโค้ชของยาสุโอะ เดี๋ยวผมทำให้ครับ ไม่ต้องรีบครับผม ผมไม่มีเวลาครับหนึ่งเลยครับ ผมตื่นสายมาก วันละคลิปผมมันจะเหนื่อยครับ ผมก็อยากพักแล้วก็ไปอยากคุยกับเพื่อนผมมั่ง อ่ะ เรารอกันหน่อยเนาะ พรุ่งนี้อาจจะทำหรือไม่ทำนะ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ โอเค ผมกำลังศึกษาอยู่ แต่ผมไม่บอกแล้วกันทำศึกษาชั้นไหน ผมอาจจะอยู่ม.ปลายก็ได้ ผมอาจจะอยู่มหาลัยก็ได้ ใครจะไปรู้อ่ะ ผมอาจจะจบแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้ <laughs> ผมอาจอยู่ประถมก็ได้นะ ประถมเสียงแก่ขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> แอดเสียงไง แอดเสียงไง อะเธอ อ่ะ โอเคครับ งั้นเราก็ พอกันก่อนนะ แค่นี้แหละ อย่าลืมครับ กดไลค์2ครั้ง กด Subscribe 2ครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย บาย
I keep on shattering time. I might just leave you behind. Homie, you stuck on rewind. Yeah. You just quit sleeping on mines. You got your back on reclined. When I damage your delicate spine, please don't act out, shy and surprised. They be like, what you mean?